ปวดหัว หิวข้าวมาก มาแล้วค่ะเป็นตำถาด น่ากินอยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้เร็วมากเลยข้าวผัดเหรออันนี้อันนี้อันนี้
ต้มยำ
น้องฝนสั่งแน่นอน แล้วก็ อันนี้ ข้าวผัด
ลืมช้อน
ทำงานแล้วเราก็ต้องกินค่ะทุกคนเหนื่อยเพื่ออะไรเหนื่อยก็ไม่ต้องกิน คิดตังเลยไหม <laughs> ทำงานไวมากที่นี่ตั้งแต่ฉันมานั่งเมื่อกี้ละฉันเหมือนโดนลุมอ่ะเมื่อกี้สามคนยายคนนี้นั่งตรงนี้คนหนึ่งเจ๊คนนี้คนหนึ่งได้เขาคนละร้านกัน เขาคนละร้านกันไง เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยสี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยเลยเหรอ ทำไมแพงจังล่ะ
สองอย่างอ่ะ
อ๋อสองอย่าง เอามาสแกนค่ะ คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้สองร้อยยี่
ฟ้องสคบนะ
ข้าวผัดร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง อ่ะมาสแกน สี่ร้อยเนาะ อันนี้น้ำฝนน่าจะสั่ง จะนั่งให้คุ้มเลยนั่งอยู่สักเที่ยงคืน โต๊ะเก็บกี่โมง
ประมาณกี่
จารุรัตน์ใช่ไหม โอเคไหม โอเค <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยโดนโดนสแกนไปโดนสแกนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยหกสิบค่าที่นั่งเมื่อกี้สามสามร้อย พันหกสิบบาทละ <laughs> เรียฮูมาก เรียฮูมาก บางแสน บางแสนใครก็ได้ <laughs> บางแสนค่ะ กินข้าวกันทุกคนหิวข้าวมากขับรถเหนื่อย ขับจากกรุงเทพกลับบ้าน นั่งให้คุ้ม <laughs> สามร้อยต้องนั่งให้คุ้ม กลับบ้านเที่ยง
ป้าน้อยขายปลาหมึกค่ะ
ให้เรียกป้านะ
จ้ะ
ป้าน้อยขายปลาหมึก
ยายก็ได้ น้องก็ได้ เรียกน้องมั่งดิ
เรียกน้อง เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้
ขายเท่าไหร่นะนี่เท่าไหร่
กินขนมหมื่นห้า
คู่ละร้อยยี่สิบค่ะ
ลดได้ไหม
อันนั้นคืออะไรมาให้ชิมเหรอคะ
จ้ะ
ไหนลองชิมหน่อยสิ
หนูขอลองชิมชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้
เอาไปทำอะไรได้คะเนี่ย
ยาย
ทอดไง
ทอดก็ได้
ทอดใส่เนใส่ใส่
ทอดแล้วผัดใบกะเพราต้มจืดต้มหัวไชเท้า
อันนี้อันนี้ทำเองเหรอ
ค่ะ ไม่เหม็นเลยลูกเอ้ยของยายอ่ะเพราะตากจากเรือมาชิมได้
อืม สวยนะเนี่ยมีดงดอกมงดอกไม้ติดด้วยปากแดงเชียว
<laughs>
ดีนะดีเสร็จเลย
ฮะ
เขาเรียกแบบแบบนี้เรียกอะไร
อันไหนอันนี้เหรอ
นอนนอน
ไฟดารา
เลอเธอเป็นดาราเหรอ
อ่ะ
<laughs>
<laughs> ยายถามว่าฉันเป็นดาราไหมทุกคน
เดี๋ยวยายจะไปได้เป็นลูกน้องมาอยู่
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งสิเอาทีละอย่างก่อนอันนี้เท่าไหร่
คู่ละร้อยยี่สิบลูก
อันนี้แบบยังไม่ได้เอาตาออกใช่ไหม
เอาออกบ้างแล้วแต่
เขาเรียกอะไรหมึกกระต่อยอะ
ค่ะแต่เหลือนิดหน่อย เพราะตา ยายบางครั้งก็ถึงไม่เห็นนี่เอาไปหมดนี่เดี๋ยวยายลด
ตาอยู่แฟนไปไหนแฟนยายไปไหน
ตายหาไปตั้งสิบ
อุ้ยใจเย็นนะ
สามสิบปีแล้ว
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
อยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวยายลดให้หมดนี่เลย
แฟนแฟนไปไหนแล้วนะ
ตายแล้วค่ะ
เอาแบบเมื่อกี้เอาเวอร์ชันเมื่อกี้แฟนไปไหนแล้วนะ
เอ้ยปากชมพู
ตายหาแล้วค่ะ
แฟนตายหาไปแล้ว โอ้ยไม่ต้องให้เยอะเดี๋ยวขาดทุน
ไม่เป็นไรลูก เอาตัวเองเอา
แฟนตายหาไปแล้วจบ
อ่ะเดี๋ยวพอ
เออ หมดนั่นแหละสิบถุงยายคิดห้าร้อยห้าสิบมันหกร้อย
โอ้ยเราติดถุงหนูจะกินยังไงหมดละยาย
ไปฝากญาติดาราเดี๋ยวก็จะได้ว่าเออ
อย่าไปฝากแค่นั้นละ ไม่กล้าขายคนอื่นเลยเหรอเราขายหนูคนเดียวล่ะ
เออ
เนาะโต๊ะอื่นก็เยอะแยะ
ยายขายไม่แพงหรอก พอพอถูกใจยายก็ลดให้เลย
ขายไม่แพง
มันมันมันหกร้อยแต่ยาย
มันตกถุงกี่บาทเนี่ย
ถุงละหกสิบลูกเอ้ย มันหกร้อยแต่ยายเอาห้าร้อยห้าสิบ ลดให้เธอเนี่ยขลามอะไรของยายเป็นเดือนก็ไม่เสียนะเออไปฝากแบบ
เป็นตัวจริงเสียงจริง
เท่าไหร่นะร้อย
ร้อยเดียวชุดละร้อย
สองจุดร้อย
สามชุดร้อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะสามก็บอกร้อยค่ะลูก
ไม่สามชุดร้อยนี่ได้ไหมสามถุงร้อยได้ไหม
แรงอยู่
สามถุงร้อยไม่ได้เหรอคะ
แม่หมดได้เดี๋ยวป้าลดให้
หนูเป็นดารานะป้าไม่ลดให้หนูเหรอ
รู้ป้ารู้ป้าไม่ไม่กล้าทักหนู
อ่า อ่า
เนี่ยลดให้ห้าสิบบาท
ใครอะคะ ใครอะคะ ตุ๊กกี้
อะไรนะพี่
ตุกกี้ไป
ไม่ใช่ตุ๊กกี้
ใครอะคะ
อะไร
เดี๋ยวซี่ก็ไลฟ์สดขายของด้วยเดี๋ยวก่อน
ซี
ป้าทำไมล่ะหนูเป็นดาราป้าไม่ลดให้หนูเหรอ
หนู อ่ะเอาลดให้ห้าสิบบาทหมดเลย
เดี๋ยวป้ามันเยอะไปหนูเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวกินไม่หมด
เอากี่อัน
ก็นี่ไงเนี่ยหมดห้าร้อยเองลดให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยขนมจากบ้านหนูมีกิน
ทำไมอ่ะ
เอาแค่ข้าวหลามพอบ้านหนูอยู่จันนี่ขนม
เนี่ยเรา
ถามจริง
จาก
ลดได้ไหมป่ะ
จริง
ลดได้
เท่าไหร่คะน่ะ
อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่นี่เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะลดได้สี่สิบค่ะ
เหลือเท่าไหร่
ก็มาสี่ร้อยก็ป้าก็ลดสี่สิบก็เหลือสามร้อยหกสิบไปลูก
อ่ะ
จัดไป
เอา
สามร้อยหกสิบ
เดี๋ยวไปแบ่งคนนู้น
ใช่
ไม่เหลือร้อยเดียวเอง
คนนี้เขาหน่อย
โอนได้สแกนได้
เอาโอเอาโอน เดี๋ยวไปพูดเขาว่าตังค์เหลือร้อยเดียวที่อายเขา
ไม่ใช่
ไม่เชื่อเขารวยอยู่แล้วก็
ชื่ออะไรนะคะตุ๊กกี้
ไม่ใช่ตุ๊ดนี่เดี๋ยวสิก็ติดอยู่ที่ปากอย่างนี้เลย
ใครอะคะ ดำดงเหรอ
มาตรงนี้ป้ามาตรงนี้มา
ดำดงเหรอคะนี่พี่อยู่นี่ตังนี้แกง
ไม่เป็นไรเอาสแกนเอา เท่าไหร่นะคะขายเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
เขายังบอกชื่อไม่ถูกเลยพี่
ลดเหลือเท่าไหร่
พี่จะโอนแล้วเหรอ
แล้วสี่สิบ
สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยหก
หกสิบอ่ะโอเค
<laughs>
น่ารักด้วยและใจดีด้วย
สามร้อยหกสิบ
เนี่ย
มองเขาตั้งทีแรกก็แต่เราไม่กล้าทัก
หนูสวยไหม
สวยสิคะ
อ่าเห็นป่ะ
เออ
สวยด้วยใจดี
อ่ะพูดดีไม่ต้องลดอ่ะไปสี่ร้อยเลยอ่ะ
เอ้ย
สวยด้วยใจดีด้วย
อ่าสี่ร้อยเลย
อ่าไปสี่ร้อยเลยพูดดี
สี่ร้อยเลยโอนบัญชีผิด
อ่าเรียบร้อย ไม่ต้องลดละหกสิบบาทถือว่า
<laughs> เอายังไม่ได้
หกสิบบาทถือว่าเป็นค่าชมสี่สิบบาทเป็นค่าชมอ่ะ
โอนตังค์ แล้วอันนี้สรุปชื่ออะไรคะพี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะก็เดี๋ยวซี่กำลังยื้อยุด
อ่ะเร็วคุณแม่ชื่ออะไร
เนี่ยกำลังยื้อกับกับน้องสาวที่ขายผลไม้เนี่ยอะ
ดำดงไหม ดำดงไหม
ไม่ใช่
ชื่ออะไรฮะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดอยู่ที่ปากแกป้ายืนนะโจ
สมปอง
ฮะ
สมปองไหม
ชื่อสมปอง
สมปองไหม
สมปองเหรอไม่ใช่
นี่
เหมือนที่เคยเล่นสมัยเด็กเลยนะ
ก่อนไหมคะ
ไหนที่อันนี้นะ
นี่ถ้ามันหมดแล้วก็เสียบเข้าไป
โอ้ยสเปะสปะไปหมด อะไรก็ไม่รู้อย่ามานะบางแสนเนี่ยฉันขอฉันขอห้ามเลย นะถ้าจิตอ่อนอย่ามานะครับบางแสนเนี่ย เพราะว่าจะหมดเงินเป็นแสนไม่รู้อะไรนักหนา ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนอ่ะลองดูสิเนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้โน่นเดี๋ยวก็อันนี้ เดี๋ยวก็ข้าวหลามเดี๋ยวก็หมึกตากแห้ง เดี๋ยวก็มะพร้าวเดี๋ยวก็แตงโม ไม่ไหว ไม่ไหวโอ้ย เนี่ยที่มาของคำว่าเสียหายหลายแสน พอแล้วค่ะฉันจะไม่ซื้ออะไรแล้วไม่ต้องเอามาแถวนี้แล้วนะ ไม่ต้องมาเดินใกล้ที่นั่งฉันกันแล้วนะ อยากไปนั่งชิวๆตรงนั้นมาเลยค่ะพี่อากาศดี
นั่น
วิวดี เดี๋ยวกุ้งทอดปูทอด ฉันก็จะอุดหนุนไม่ไหว เดี๋ยวโรตีสายไหมเดี๋ยวดูดวง ไม่ได้มีความอะไรแบบไม่ได้มีความอะไรแบบใกล้เคียงกันก็อยู่ด้วยกันได้ ของกินขายอยู่แป๊บๆเดินมาดูดวงไหมคะ <laughs> นี่คือบางแสนเออ เออ งงไปหมด ดูดวงยังไม่ทันเสร็จ ดูดวงยังไม่ทันเสร็จก็ นวดขาไหมคะ <laughs> เออ ฉ่ำ Happy New Year ค่ะ <laughs> สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ Happy New Year <laughs> ปีใหม่แล้วคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ
นี่เหมือนจ้าจ้าดีจ้าใส่เข้าไป
<laughs> นะคะ ซินเจียยุอีซินนี้ควรใช้ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขสดใสกันทุกคน เออ